กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบูมไดโนอีกเช่นเคย วันนี้มาอยู่กับผมกับการจัดอันดับ 6 อันดับปลาน้ำจืดดึกดำบรรพ์ที่สุดแสนจะหล่อเท่มากเลยนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ทั้ง 6 ตัวจะมีตัวอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลย intro มา อันดับที่ 6 Bawitius Bawitius เป็นปลาที่จัดอยู่ในสกุลโพลิเทรัส หรือปลาบิเชีย ซึ่งในปัจจุบันปลาชนิดนี้ได้รับความนิยมในหมู่คนเลี้ยงปลาสวยงาม อย่างไรก็ตาม ได้มีการเทียบฟอสซิลของ Bawitius กับปลาในอันดับโพลิเทรัสที่ยังมีชีวิตอยู่ และพบว่า Bawitius มีขนาดใหญ่กว่ามาก อาจจะยาวได้ถึง 3 เมตร อาศัยอยู่ในกลางยุคครีเทเชียส และยังอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำเดียวกันกับสไปโนซอรัส ทำให้ปลาชนิดนี้เป็นอาหารหลักของสไปโนซอรัสนั่นเอง อันดับที่ 5 Megapiranha Megapiranha เป็นปลาน้ำจืดในอันดับปลาคาราซินที่สูญพันธุ์ไปแล้ว จัดได้ว่ามันเป็นปลาปิรันย่าที่มีขนาดใหญ่ ฟอสซิลของมันถูกค้นพบเมื่อปี 2009 ค้นพบเฉพาะส่วนขากรรไกรล่าง โดยพวกมันอาศัยในสมัยไมโอซีนตอนปลายเมื่อ 8-10 ล้านปีก่อน ในบริเวณประเทศอาร์เจนตินา ด้วยความไม่สมบูรณ์ของฟอสซิล นักวิทยาศาสตร์ได้สันนิษฐานว่า ปลาชนิดนี้มีความยาวประมาณ 1 เมตร หนักประมาณ 10 กิโลกรัม ขากรรไกรที่แข็งแรงของเมกะปิรันย่าสามารถสร้างแรงกัดได้ที่ 1,240 ถึง 4,749 นิวตัน อันดับที่ 4 Dipterus Dipterus เป็นปลาปอดยุคแรกๆ เชื่อกันว่าปลาชนิดนี้อาศัยในยุคดีโวเนียตอนกลางในทวีปยุโรปและอเมริกาเหนือ ขนาดของ Dipterus มีความยาวประมาณ 35 เซนติเมตร ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับปลาปอดสมัยใหม่ ปลาชนิดนี้มีแผ่นคล้ายฟันบนเพดานปากแทนที่จะเป็นฟันจริง อย่างไรก็ตาม Dipterus ไม่เหมือนกับปลาปอดในปัจจุบัน ซึ่งครีบหลัง ครีบหาง และครีบก้น ถูกรวมเข้าด้วยกัน แต่ครีบของ Dipterus ยังคงแยกห่างออกจากกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้ลักษณะบางอย่างของ Dipterus ยังคงพบเห็นในปลาปอดในปัจจุบัน อันดับที่ 3 Rhizodus Rhizodus เป็นปลาในสกุลไรโซดอนเทีย ซึ่งเป็นกลุ่มของปลาครีบมีเนื้อ อาศัยอยู่ในยุคคาร์บอนิเฟอรัส ปลาชนิดนี้มีความยาวประมาณ 6-7 เมตร และหนัก 4 ตัน Rhizodus เป็นนักล่าที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ในแหล่งน้ำจืดของยุคคาร์บอนิเฟอรัส โดยอาหารหลักของ Rhizodus ได้แก่ปลาและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำขนาดกลาง และมีการเสนอว่า Rhizodus อาจจะโจมตีเหยื่อที่อยู่บนบก เช่นเดียวกับจระเข้ในปัจจุบัน อันดับที่2 Orthacanthus Orthacanthus เป็นสกุลของฉลามน้ำจืดที่อาศัยอยู่ในยุคดีโวเนียมถึงยุคไทรแอสซิก ปลาชนิดนี้อยู่ในกลุ่มฉลามโบราณที่เรียกว่าซีเนเคติด ซึ่งปลาในกลุ่มนี้จะเป็นฉลามน้ำจืดที่มีครีบยาวบริเวณหลังและมีกระดูกสันหลังส่วนต้นของครีบ Orthacanthus มีความยาวประมาณ 3 เมตรและหนัก 45 กิโลกรัม เมื่อประมาณ 260 ล้านปี Orthacanthus เป็นนักล่าที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในหนองน้ำและอ่าวในทวีปยุโรปและอเมริกาเหนือ มันมีฟันเขี้ยวคู่ที่มีลักษณะแปลกประหลาด ปลาชนิดนี้ปรากฏตัวครั้งแรกในยุคดีโวเนียวเมื่อ 400 ล้านปีก่อน และสูญพันธุ์ในยุคไทรแอสซิกเมื่อ 225 ล้านปีก่อน อันดับที่ 1 Hyneria Hyneria เป็นปลาครีบมีเนื้อนักล่าขนาดใหญ่ในช่วงยุคดีโวเนียวเมื่อ 360 ล้านปีก่อน Hyneria มีขนาดลำตัวยาว 3.5 เมตร และหนัก 2 ตัน กะโหลกของปลาชนิดนี้มีส่วนประกอบของแผ่นกระดูกที่ห่อหุ้มอยู่ พร้อมทั้งฟันที่มีลักษณะเป็นร่อง ซึ่งมีความยาว 5 เซนติเมตร เรียงรายไปตามกระดูกส่วนพรีแม็กซิล่าทำให้สันนิษฐานว่า Hyneria เป็นปลานักล่าที่ใช้ขากรรไกรซึ่งมีลักษณะเป็นหลืบร่อง ล่าเหยื่อตามแหล่งน้ำจืดทั่วไป Hyneria มีสายตาไม่ดี แต่มีอวัยวะรับแรงสั่นสะเทือนคล้ายเหมือนปลานักล่าทั่วไป ซึ่งช่วยให้มันหาเหยื่อในน้ำขุ่นมัวของยุคดีโวเนียว เป็นยังไงกันบ้างสำหรับสาระความรู้ในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ถ้าข้อมูลตกหล่นผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับที่ใครต้องการหาข้อมูลอยู่ ผมจะทิ้งลิงก์เครดิตข้อมูลเอาไว้ทางด้านล่างคลิปไว้ด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ